ของมีชื่อว่ามโนราลีลานั้นเด็ดทุกช่วงท่าเพราะเป็นธิดาองค์ผู้
นางบัดที่นี้
เสด็จพี่ เสด็จพี่พูดอย่างนี้ไม่ถูกนะเพคะ
เด็กแม่เพคะ
ดูสิเพคะ นางออกจะสวยงามผุดผ่องขนาดนั้น ไม่เหมาะกับลูกของเราคนขี้เหร่ที่สุดในปัตตภีแล้วเพคะ
หม่อมฉันเห็นว่าเป็นเพราะนางมโนราพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันขอเสนอให้พระองค์กำจัดนางโดยการจัดพิธีพระเจ้าค่ะ
ตัวฉันมีนามว่าแก้วหน้างามรูปสวยโสภาเดินไปเดินมาไม่เคยลืมใครเจ้าแก้วหน้างามหน้าตาอัปลักษณ์ใครๆก็ทักว่าน่า
ว่าเราอัปลักษณ์ไม่ได้นะเราสวย
ใครหรือและมีไฟ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แก้วมณีคนสวยมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟัง นิทานของคุณครูโอ้ยไม่ใช่ นิทานของพี่แก้วมณีวันนี้มีชื่อว่า ใครรู้ไหมคะว่าวันนี้พี่แก้วจะมาเล่าอะไร ไม่ถูกไม่ถูก วันนี้นะคะ พี่แก้วไม่ได้มาเล่าเรื่องตัวเองค่ะคุณลูก วันนี้พี่แก้วจะมาเล่านิทานเรื่อง พระสุทนมโน รา พระสุทนมโนรานะคะ เป็นชาติกำเนิดของ พระรถกับเมลี นะคะ พระรถคือลูกชายของนาง12พร้อมจะฟังเรื่องเล่าหรือยัง พระรถเนี่ย ลูกรู้จักนาง12ไหมคะ นาง12มีลูกชายคนหนึ่งชื่อพระรถ พระรถเนี่ยไปตามเอาดวงตาให้คุณแม่ทั้ง12คนใช่ไหมคะ ก็ได้ไปเจอนางเม ได้ไปพบนางเมลี ทีนี้นางเมลีก็ตกหลุมรักพระรถนะคะ แต่พระรถนั้นก็ไม่ได้สนใจนางเมลี พระรถก็เลยหนีจากนางเมลีไป นางเมลีแค้นใจ เจ็บใจด้วยความที่รักพระรถมาก ก่อนจะหนีไปนางเมลีจึงได้กล่าวกับพระรถไว้ว่า ชาตินี้น้องตามพี่มา ชาติหน้าขอให้พี่นั้นตามน้องเหมือนกัน ชาติต่อมาจึงกำเนิดเป็นพระสุทนและนางมโนรานั่นเองณเมืองไกรราชท้าวสารุกะมีธิดารูปโฉมงดงามอยู่7พระองค์
ข้ามีนามว่า ศรีจุราเป็นพี่สาวคนโต ใจดีพร้อมเปย์ค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ
เรามีนามว่าแก้วเกศินี พี่คนรองใจถึงพึ่งได้ ขอเสียงหน่อยค่ะ ข้ามีนามว่าสุมารสียะ
ใจดีมากๆนะ พวกเจ้ารู้ไหม
เรามีนามว่าลมีกาธิดาองค์ที่สี่ถึงเราไม่สวยแต่เรารวยมาก
ส่วนตัวข้านั้นมีนามว่าภัทราวดี ตาแผล มาคืนมันน้ำแข็งภัทราวดี เอวที่เขาลือว่า 5G ก็ข้านี่แหละค่ะ
ข้ามีนามว่า พิมพา ตนาบดีสี ยงสว่าง
ส่วนข้าคือนางผู้น้องคนสุดท้อง มีชื่อว่ามโนรา ลีลานั้นเด็ดทุกช่วงท่า เพราะเป็นธิดาองค์ผู้เอก
อ่ะน้องๆ วันนี้เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ไม่อยู่ พี่ว่าเราไปเล่นน้ำกันดีกว่าไหม ไปกันเล
ได้ค่ะเสด็จพี่
ย
ไม่บ่หัว
จากนั้นนางกินนารีทั้งเจ็ดได้ถอดหางถอดปีกแล้ววางไว้บนโขดหิน ขณะนั้นนายพรานหนุ่มชื่อพรานบุญได้ล่าสัตว์ผ่านมาพอดี จึงแอบซุ่มมองนางกินนารีเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน บัดนั้นพรานบุญได้คะนึงนิดคิดถึงพระสุทนอยากจับนางกินนารีไปถวาย จึงได้แอบขโมยปีกและหางของนาง
ปาถูปะโถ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  คือมีแต่ผู้งามแท้ จับผู้ใดดีน้อนี่จับผู้ใดน้อ เล็งมองก่อนใครสวยที่สุดนักเรียนใครสวยที่สุดลูก โอ้ นางอะไร แต่พวกเจ้าเห็นเหมือนข้าหรือไม่ คนที่สวยสุดน่าจะเป็นคนซ้ายสุด เพราะว่าคือ นางมโนรานั่นเอง วันนี้ละข้าจะจับไปหมดเลยดีไหม โอ้ถ้าจับไปพระสุทนถวายพระสุทนข้าคงได้รางวัลตอบแทนอย่างมหาศาลเลย เพราะนั้นข้าจะจับ สักตนดีกว่า ว่าแล้วก็ว่าไล่เมฆโอ้ โอ้ข้าจะจับ แล้วนะข้าจะจับแล้วนะหนีหนีหนีไม่หนีหรอก
พี่เกซี
ข้าจะจับแล้วนะ
น้องๆวันนี้เราเล่นกันนานแล้ว
ใครดี
เราควรกลับเขาไกรลาสกันได้แล้วนะ ไปเดี๋ยวเสด็จพ่อเสด็จแม่จะกริ้วเอาไป แล้ว
ไม่หนีใครจับได้เลยนะจับนี่
ว่าแล้วพรานบุญก็ร่ายมนต์คาถากวัดแกว่งบ่วงบาศไปมา นางกินนารีทั้งเจ็ดเห็นก็ตกใจ รีบสวมปีกสวมหางบินหนีไปโดยไว ส่วนนางมโนรานั้นยังหาปีกของตนไม่พบ
หาปีกอยู่ไหนปีกอยู่ไหน
ทำให้พรานบุญจับนางมโนราได้
เปิดแล้ว อ้า
เขาสาบ
เจ้าต้องจับข้าต้องจับเจ้าไม่ใช่เจ้าจับข้า ไปตามเข้ามา อย่าตามเข้ามาขัดขืนขัดขืนเลย มา มา มาตามเข้ามา ข้าจะถวายพระสุทนมาตามเข้ามา มาสิ มา มาเร็ว จับได้แล้ว เรียบร้อยทำไงต่อ มา
ณ
เดินทางเราต้องเดินทางทางไกล
ท้องพระโรง เมืองปัญจานคร
เสด็จพี่
พระเจ้าอาทิตยวงศ์และพระนางจันทาเทวี
เสด็จพี่เพคะ
ทรงว่าราชการอยู่
เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่เพคะตื่นได้แล้วเพคะมันสายแล้วเพคะออกท้องพระโรงว่าราชการได้แล้วค่ะเชิญค่ะเสด็จพี่เพคะ เฮ้ย อาเชิญประทับบนพระที่นั่งเพคะ นั่งไปนะเพคะ เฮ้ มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆเฮ้เฮ้มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆเฮ้เฮ้สวยไหมคะ ถึงบอกว่าไม่สวยคุณก็จะตอบว่าสวยค่ะ
ขออภัย
อ่ะ ท่านโหรา ท่านอมาตย์ ท่านอยู่ที่ใดเดี๋ยว
ท่านอมาตย์เป็น
ถอดปีกก่อน
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เป็นผู้บอกตอนนี้น่ะ
ถอดปีกก่อนนะจ๊ะ
บอมันเป็นบ่ทัน
อ่ะเสด็จพี่ไหมคะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ตอนนี้พานบุญได้มาขอเข้าเฝ้าพระเจ้าค่ะ
เบิกตัวพรานบุญ
พานบุญ
มาแล้วพระยาค่ะรอสักครู่พระยาค่ะ มาเชิญ มาตามเข้ามาดิตามมาเจ้าเนี่ยอย่าขัดขืน ไม่ปล่อยหรอกข้าปล่อยเจ้าไม่ได้หรอก เอานั่งลงนั่งลง เอาทำความเคารพ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าพานบุญ วันนี้ข้ารู้สึกปลาบปลื้มยินดีมากที่ได้นำสิ่งมีที่อันมีค่าเลิศล้ำมาให้ถวายแต่ ท่านพระท่านกษัตริย์มหากษัตริย์ของข้า วันนี้ข้าได้นำกินรีหนึ่งตนมาถวายต่อท่าน และแต่กรุณาโปรดเกล้าพระเจ้าค่ะ
ได้มาตัวเดียวหรือ
ตัวเดียวพระเจ้าค่ะ หรือท่านสนใจจะต้องการเหมือนกันเหรอ
มีสักหน่อยก็ดีนะ
เดี๋ยวข้าจะไปจับมาใหม่พระเจ้าค่ะรอสักครู่หนึ่ง
เอามาอีกทำไมเพคะ แค่นี้ก็ เกินไปแล้วนะเพคะ ท่านพานบุญ
พระเจ้าค่ะ
ท่านเอาแม่นางคนนี้มาทำไม
ข้าเห็นว่าสวยงามพระเจ้าค่ะก็เลยไปจับมา
เขาไม่ใช่คนเขามาผูกมิตรกับเราไม่ได้
ได้พระเจ้าค่ะ
พระสุทน พระสุทน พระสุทนลูกแม่ ออกมานี่สิ มานี่สิ
พระสุทน
พระสุทนคนไม่หล่อ
โอ้
มาดูสิ
แม่
นางคนนี้เหมาะสมกับเจ้าหรือไม่
เหมาะสมอย่างกับกิ่งทองใบหยกพระค่ะ
เสด็จพี่ว่ายังไงเพคะ
นางบัดที่นี้
เสด็จพี่ เสด็จพี่พูดอย่างนี้ไม่ถูกนะเพคะ
เด็กแม่เพคะ
ดูสิเพคะ นางออกจะสวยงามผุดผ่องขนาดนั้น ไม่เหมาะกับลูกของเราคนขี้เหร่ที่สุดในปัตตภีแล้วเพคะ หม่อมฉันยอมไม่ได้หรอกเพคะถ้า ลูกของเราจะแต่งงานกับนางคนนี้ไม่ได้เพคะหม่อมฉันไม่ยอม
แต่ลูกรักนางนะเด็กแม่
แม่ไม่ยอมเลยคะลูก ถ้าจะกล้าแต่งงานกับนางกินรี เจ้าไปเลย ไปเลย
จะไล่ไปอยู่กับไปนางคะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ยังไงลูกจะแต่งกับนางพระเจ้าค่ะ
แม่ไม่ให้แต่ง
ลูกจะพานางไปอยู่กับน้องไปนางก็ได้พระเจ้าค่ะ
แม่ไม่ให้แต่ง
มันคนละเรื่อง
เรื่องไป
แม่ไม่ให้แต่ง เสด็จพี่หม่อมฉันไม่ยอมนะเพคะ
บอก
ลูกจะทำแบบนี้ไม่ได้นะเพคะ
พูดนะ
หม่อมฉันไม่ยอมนะเพคะ ท่านพานบุญ ท่านทำแบบนี้ท่านมีความผิดท่านรู้ไหม ท่านจับมาได้ยังไงตัวเดียวสวามีของเราก็อยากได้อีกตัวท่านไปจับมาเดี๋ยวนี้เลย ท่านเอาตัวสีชมพูนะ
บินไปกี่ตัวละพานบูล
เมื่อนั้นพระสุทนกับนางมโนรา ได้เข้าพิธีอภิเษกสมรส แต่ละพระสุทนกับมโนรา ยังไม่ได้เข้าพิธี อ่ะจ้องตาค่ะจ้องตาค่ะ สาธุ ต่อมาไม่นาน พระสุทนต้องเดินทางไปรบ จึงได้ทิ้งให้นางมโนราอยู่เมืองปัญจานครเพียงลำพัง เป็นโอกาสอันดีของโหรใจร้าย ซึ่งมีความคับใจกับพระสุทนอยู่แล้ว ได้วางกลอุบายกำจัดนางมโนรา โหรก็เป็น คุณเป็นโหรไหมไม่ได้สู โหร เอายังไงดีนะ ข้าเนี่ยมีความเกลียดพระสุทนมากอยู่แล้ว วันนี้ข้าจะกำจัดเมียอันเป็นที่รักของมันทิ้งไป ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ พระเจ้าอาทิตย์พระเจ้าค่ะ หม่อมฉันจะมากราบทูลว่าที่บ้านเมืองของเราตอนนี้ เดือดร้อน เด็กก็พูดยาก คุณครูว่าพูดอะไรก็ไม่ฟัง คุณครูแสดงอะไรก็ไม่สนใจ คุณครูพูดอะไรก็ไม่เชื่อฟัง หม่อมฉันเห็นว่าเป็นเพราะนางมโนราพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันขอเสนอให้พระองค์กำจัดนางโดยการจัดพิธีพระเจ้าค่ะ
พิธีอะไร
พิธีบูชายัญพระเจ้าค่ะ
เราก็เห็นด้วยกับท่านนะท่านโหร ตั้งแต่มีนางคนนั้นมาอยู่ที่บ้านเมืองเรานะดูสิ ประชาชนเราก็พูดอะไรก็ไม่รู้ พูดอยู่นั่นแหละ พูดไม่หยุดไม่หย่อน ไม่ฟังเลยสักที
ใช่พระเจ้าค่ะ
ถ้างั้นให้ท่านโหรไปเตรียมการเดี๋ยวนี้เลย จะทำยังไงก็ว่ามา จะจัดกองไฟบูชายัญเอากองใหญ่ๆจัดงานไปเลย7 วัน 7 คืน ท่านพานบุญ ท่านพานบุญ
พานบุญ
พานางกินมาโอ๊ยนางพานางมโนรา
พานางมโนรามาหาเราเดี๋ยวนี้ เราฆ่านางมโนราไม่ได้ เราจะฆ่าท่านนะท่านพานบุญ เสด็จ นั่งลงไปเพคะเดี๋ยวน้องจัดการเอง เธอเรียกใครว่าเสด็จแม่
ก็เรียกเสด็จแม่ว่าเสด็จแม่คะจะให้เรียกว่าเสด็จย่าเหรอคะ
เราไม่มีลูกที่สวยสดงดงามขนาดนี้เจ้าไม่เรียกไม่ต้องเรียกเราว่าแม่
เรียกตามกฎหมายเฉยค่ะ
หางของเจ้าเอาไป
เพราะคือแม่ของผัว
นั่นกองไฟของเจ้าเจ้าบินและโดดลงไปเลยเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นพระสุทนลูกเราจะตายในสนามรบ
ลูกบ่เฮ็ดได้บ่ได้บ่แม่
บ่ได้ เจ้าต้องเฮ็ดเดี๋ยวนี้ตั้งหน้าเฮาตอนนี้เลย
ทำไมต้องให้ลูกเล่นไฟด้วย
เจ้าน่ะมันคนสวย สวยเกินไป สวยเกินหน้าเกินตาแม่โดดลงกองไฟไปเดี๋ยวนี้
ถ้าก่อนที่ลูกจะตายลูกขอหางและปีกของลูก
นั่นไง
รำถวายได้ไหมเพคะ
เราเอามาให้เจ้าแล้ว เจ้ารีบสวมและเจ้ารีบโดดเข้ากองไฟเดี๋ยวนี้เลย เสด็จพี่ดูดีๆไว้นะเพคะ เสด็จพี่ดูไว้นะเพคะ เสด็จพี่ได้นางมโนราเป็นภรรยาคนกระดูไว้นะเพคะมองฉันจะฆ่ามันนะวันนี้ณเดี๋ยวนี้ด้วยเพคะ พี่ยอมตายอาเชิญเสด็จไปกองไฟด้วยกันเลยค่ะ
นางมโนราจึงร่ายรำอย่างสวยงาม หาเพลงรำก่อน ร่ายรำอย่างสวยงาม
เราว่ามันเบาไปนะมโนรา แรงกว่านี้ได้อีกนะเราว่า เจ้าจัดให้เราหน่อยสิ
ผิวมากเลยไม่รำผิว
ไหนๆเจ้าก็ตายแล้ว เจ้าก็จะตายอยู่แล้วเจ้าก็ใส่ไปเต็มที่เลย
สมแล้วที่ข้าไปจับเข้ามา
ไป ได้เวลาของเจ้าแล้วมโนรา เจ้าบินเข้ากองไฟไปเดี๋ยวนี้เลย
มโนราไปแล้วมโนราไปแล้ว
ไปเพคะเสด็จพี่ การในวันนี้ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เราข้า
นางมโนราได้บินหนีกลับไปยังเขาไกรราช ระหว่างทางนางมโนราได้แวะกราบพระฤาษีกัสสปะ มโนรามากราบ
หลวงตาเจ้าขา วันนี้มโนรามาลา ถ้าพระสุทนมาตามหา บอกเขาว่าไม่ต้องตามไปเพราะน้องอยู่ไกล แต่น้องปักหมุดไว้ให้แล้วนะเพคะ
เดี๋ยวตาจะบอกให้นะ
งั้นหลานลานะเจ้าค่ะ
โชคดี
ส่วนพระสุทนเมื่อกลับจากการออกศึกก็ได้ทราบข่าวว่านางมโนราได้บินหนีไปแล้วจึงขอลาพระบิดาและพระมารดาออกตามหา พระสุทนได้เดินทางมาพบ กับพระฤาษีกัสสปะ พระฤาษีจึงได้มอบสิ่งของและข้อความที่นางมโนราฝากไว้ นั่นคือ GPS
อ่ะ
สร้อยคอและรถสปอร์ต1 คัน
มอบให้นะ
โอ้เราไม่หลงป่าแน่เรามี GPS แล้ว
เอาไปสร้างครอบครัวของเจ้าใหม่นะ
ขอบคุณพระเจ้าตาพระเจ้าค่ะ อาจจะไปแล้ว
พระสุทนจึงกราบลาพระฤาษีกัสสปะแล้วเดินทางไปยังเขาไกรลาสต่อ ออกมาเลยค่ะ พระสุทนเดินทางด้วยความยากลำบากใช้เวลา7 ปี 7 วัน 7 ชั่วโมง 7 นาที เพื่อตามหานางมโนรา และแล้วพระสุทนก็เดินทางมาถึงเขาไกรลาส หลังจากนั้นท้าวธุรกะจึงได้จัดงาน อภิเษกสมรสให้กับพระมโนราและนางสุทนเชิญเสด็จพี่มาร่วมงานฉลอง พิธีมงคลสมรสด้วยนะคะ เราจะทำการจัดปาร์ตี้ ในคืนนี้ ส่วนท้าวธุรกะนั้นก็ได้เหมา หมู ช้างเพื่อมาจัดงานนี้งานช้าง
ฮู้บ่ความเหงามันบ่เลือกอายุคันบ่มีคู่มันคงได้อยู่อีหลี
เรื่องราวของพระสุทนมโนราก็จบเพียงแค่นี้ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ